สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำโปรแกรมเขียนทัชสกรีนนะครับในการสื่อสารกับตัว Arduino ของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็น ESP8266 เนาะก็ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบตัว Modbus Poll นะครับกับตัวบอร์ดของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ read write ค่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบด้วยโปรแกรมนะครับก็เพื่อความชัวร์เนาะว่าโปรแกรมเราที่เราเขียนแล้วก็โหลดลงไปในตัวชิป Arduino ของเราเนี่ยสามารถรัน ได้จริงๆทำงานได้จริงนะครับก็ต่อไปเราก็มาทำการเขียนโปรแกรมนะครับ บน ตัว ทัชสกรีนของเรานะครับก็ เปิด โปรแกรม Kingo D-Tool ขึ้นมานะครับ โอเค นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new นะครับแล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับชื่อ Modbus นะครับ slave นะครับแล้วก็ ESP8266 A box E22 แล้วกันนะครับก็คือผมจะตั้งชื่อให้มันเป็นชื่อเดียวกับตัว Arduino ของเรานะครับโปรเจกต์เราจะได้สอดคล้องกันแล้วก็เพื่อง่ายในการเอาไปทำงานต่อนะครับก็ผมจะเลือกจอเป็น GL070E นะครับ แล้วก็กดปุ่ม next นะครับ แล้วก็ตัว IP เราก็ไม่ต้องใช้นะครับก็กด finish ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้จอมานะครับส่วน PLC นะครับเราจะเลือกตรงนี้นะครับแถบข้างล่างนะครับแล้วเราจะเลือกโปรโตคอลเป็น Modbus นะครับ ก็เลือกไปที่ Modbus MO Modbus RTU นะครับตรงนี้แล้วก็เป็น extend zero base addressing ก็คือมันจะเริ่มตรง address ของ register เนี่ยตั้งแต่ 0 ก็คือ 0 นะครับได้เลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้อง offset index ในตัว register 0 เป็น 1 1 เป็น 2 2 เป็น 3 วุ่นวายนะครับตรงนี้ก็มันจะเป็นตัว PLC ตัวใหม่ที่ทาง Kingo เขาอัปเดตมาให้เราแล้วนะครับก็เราสามารถที่จะใช้เป็นตัว zero base ได้เลยนะครับแล้วก็พอได้ PLC กับจอมาวางแล้วเราก็ต้องมี connector นะครับเลือกเป็น serial port นะครับก็ลากมาวางให้มัน connect เชื่อมต่อกันนะครับระหว่างจอกับตัว PLC นะครับ โอเคต่อไป PLC ตรงนี้เราก็ต้องเลือก Station No เป็น 1 นะครับเพราะว่าเราได้ทำการเขียน โปรแกรมนะครับให้เป็นตัว slave เนี่ย slave ID เป็น 1 นะครับ ก็ต้องเลือกให้ตรงด้วยนะครับกับตัว Hardware นะครับหรือตัว device ที่เราจะสื่อสารกับมันนะครับอาจจะเป็นเซ็นเซอร์อื่นๆก็แล้วแต่นะครับต้องตั้งให้ตรงนะครับส่วนทัชสกรีนนะครับเราดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เราใช้ COM 0นะครับแล้วก็เลือกเป็นโปรโตคอล โทษทีเลือกเป็น พอร์ตสื่อสารเป็น RS485 นะครับ baud rate 9600 นะครับ แล้วก็ Data bit 8 Parity เป็น none แล้วก็ Stop bit เป็น 1 นะครับ baud rate 9600 เนี่ยก็คือตามโปรแกรมของเราที่เราทำนะครับ ก็ Serial Begin แล้วก็ตัว Modbus Begin เนี่ยจะใช้เป็น baud rate เท่านี้นะครับ 9,600 bit per sec ด้วยนะครับ ก็ต้องเลือกให้ตรงกันเช่นกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้โปรโตคอลแล้วก็ค่าการสื่อสารเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ frame design ของเรานะครับ ก็ไปที่เฟรม0เลยนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมี component อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี input D5 D6 นะครับ มี output เป็น relay D7 D8 แล้วก็มี analog นะครับ เราก็ตรง input นะครับ เราก็จะใช้เป็นตัว bit state lamp นะครับ เป็น input นะครับ มันจะอยู่ที่ตำแหน่ง 0x โทษที 0x นะครับ เดี๋ยวโทษทีนะครับ input น่าจะเป็น 1x นะครับ input จะเป็น 1x input เป็น 1x นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คที่ Modbus Poll ดูก็ได้นะครับ ตรงที่เป็น input นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ setup แล้วก็ read write definition นะครับ ตรงนี้จะเป็น read discrete input นะครับ จะเป็นฟังก์ชัน 1x ตรงนี้นะครับ ก็เราก็ต้องเลือกตรงนี้ให้เป็น 1x เช่นกันนะครับ นี่ก็จะเป็น input นะครับ ตำแหน่งที่ register ที่ตำแหน่งที่ 0 นะครับ ก็เลือกโอเค ตรงนี้กราฟิกนะครับ ก็เลือกเป็น lamp มาโชว์นะครับ แล้วก็เอา label มาวางสักนิดนึงนะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ มันจะเป็นตำแหน่งอยู่ที่ input จะอยู่ที่ D5 กับ D6 นะครับ ก็ใส่เป็น D5 ไว้นะครับ ก็วางนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำงาน Copy นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็กด Shift นะครับ มันก็จะเลือกทั้ง 2 ตัว แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกซ้ายที่พื้นที่ว่างๆนะครับ มันก็จะเป็นการ Copy Component นะครับCopy เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ แก้ไข Register ด้วยนะครับ ก็จะเป็น 1x ตำแหน่งที่ 1 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น D6 นะครับ จะเป็น D6 นะครับ หลังจากที่เราทำโปรแกรมมาแล้วนี่นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ input นะครับ จะเป็น D5 กับ D6 ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่ 0 กับ 1 นะครับ ก็เลือกตรงนี้ให้ตรงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น คอยนะครับ ก็จะเป็นรีเลย์นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เป็น input ก็จะคือสวิตช์2ตัวนี้นะครับ ส่วนคอยก็จะเป็น D7 กับ D8 นะครับ เราก็ไปทำการใช้ bit state switch นะครับลากมาวางนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็นนะครับสวิตช์ก็จะเป็นคอยจะเป็นฟังก์ชัน 0x นะครับ ลองเช็คดูที่ Modbus Poll นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ แท็บนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ read write definition นะครับ ก็จะเป็น read coil จะเป็นตำแหน่งที่ 0x นะครับโอเคนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่เป็น 0x แล้วก็ตำแหน่งที่ 0 นะครับด้วยนะครับ ตอนที่เราทำโปรแกรมนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ คอยก็จะเป็น D7 D8 อยู่ที่ coil register ที่ 0 กับ 1 นะครับ เราก็เลือกตรงนี้เป็น 0 นะครับ address 0 นะครับ แล้วก็ เราเลือก Switch Type เป็นแบบ Toggle นะครับ เราจะได้สั่ง on สั่ง off ได้นะครับ แล้วก็ตรง กราฟิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นสวิตช์มานะครับ ในนี้มันจะไม่มีให้เราไปกด import กราฟิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสวิตช์ที่เราต้องการจะใช้งานมานะครับ ก็จะมีคำสั่ง on off ตรงนี้นะครับ import นะครับได้เลย กด exit แล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นกราฟิกที่เป็นรูปสวิตช์ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง x 0นะครับ 0x 0นะครับ แล้วก็ copy เลยนะครับ แล้วก็วางนะครับ ก็ตำแหน่ง 0x 1นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ d7 กับ d8 นะครับ ก็ใส่ไว้เป็น d7 ตรงนี้ก็จะเป็น d8 นะครับ เป็นดิจิตอลที่ d8 นะครับ แล้วก็ ทำการ จัดวางให้มันสวยงามสักนิดนึงนะครับ ก็ในผมจัดกลางเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ให้มันชิดซ้ายก็ได้นะครับ มันจะได้ตรงกัน โอเค ต่อไปนะครับ ก็ หลังจากที่ input เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว input เป็น D5 D6 นะครับ แล้วก็ relay เป็น D7 D8 ต่อไปเป็น analog นะครับ ก็จะเป็น อยู่ที่ตำแหน่งของ analog นะครับ ตรงนี้ analog 70 จะอยู่ที่ตำแหน่ง holding register ตำแหน่งที่ 0 นะครับ ก็เราจะใช้เป็น number component นะครับ เอามาวางนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ holding register จะเป็นตำแหน่งที่ 4x นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่นี่นะครับ holding register นะครับ จะอยู่ที่ 4x นะครับ เราก็เลือกเป็น 4x ตำแหน่งที่ 0 นะครับ แล้วก็ กราฟิกจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับ ก็ตามสะดวกนะครับ ก็อันนี้ก็ผมก็ใช้ default ไปเลยนะครับ Numeric Data ก็เป็น 16 บิตนะครับ ก็จริงๆ เป็น size ก็ได้ unsigned ก็ได้นะครับ เพราะว่าค่ามันตั้งแต่ 0 ถึง 1024 อยู่แล้ว มันไม่เกิน 16 บิตอยู่แล้วนะครับ ก็ค่าไม่เกิน 999 อยู่แล้ว อะไรอย่างนี้ก็กด โอเคได้เลยนะครับ tx 0เนาะ โอเค เอามาวางนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น a0 นะครับ ตรงนี้ ตำแหน่ง a0 นะครับ label ให้เรารู้นะครับ นิดนึงจะได้ เห็นตรงกันนะครับ จัดวาง จัดกลางนิดนึงครับ เพื่อความสวยงามนะครับของโปรแกรมเรานะครับ แล้วก็ทำการ compile ได้เลยนะครับ compile all นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มี error อะไรใดๆก็เราจะ disconnect ตัว Modbus Poll ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ connect ก็คือ disconnect ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้ COM port ที่เป็น COM 4 นะครับ ก็คือในการที่จะออนไลน์ simulate นะครับ ก็คือผ่านตัวแปลง converter ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่านสาย 485 นะครับ มาที่ลิงก์มาที่บอร์ดตรงนี้นะครับ ก็ลองทำการ direct online ดูนะครับ ก็หรือเพื่อนๆที่มีจอจริงๆ ก็สามารถดาวน์โหลด แล้วก็ลองทดลองกับจอจริงๆดูก็ได้นะครับ ก็ direct online แล้วก็เลือก COM port ที่เป็นตัวแปลงของเรานะครับ เป็น COM 4 นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น COM 4 ของผมนะครับ แล้วก็กด simulate ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีปัญหาใดๆ มันก็จะมี component โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะลองทดลอง input กันดูก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะกดสวิตช์นะครับ D5 กับ D6 นะครับ ก็กดสวิตช์ D5 นะครับD5 มันก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ เขียวแดงเป็น 0 เป็น 1 นะครับ สลับกันไปนะครับ ตามที่เรากดปุ่มสวิตช์ input นะครับแล้วก็ D6 นะครับก็กด on off ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสั่งงานรีเลย์นะครับ จะเป็น D7 กับ D8 ผมก็จะลองสั่งสวิตช์ on ดูนะครับD8 นะครับ on นะครับ แล้วก็ลอง off ดูนะครับ ก็ off D7 นะครับ on off on off ได้เลยนะครับ อย่างนี้นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคอยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น Analog นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ Analog ขา Analog A0 นะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้เป็น VR 10K นะครับ ต่อวงจรนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ บิดไปทางซ้ายเนี่ยค่ามันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจะลองบิดไปทางซ้ายดูนะครับเอาตรงนี้ขาน่าจะหลวมนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึง โอเคนะครับขั้วตรงนี้อาจจะหลวมนิดนึง เดี๋ยวผมโอเค ต่อไปผมบิดไปทางขวานะครับ ค่ามันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ บิดไปทางขวานะครับ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆถ้าบิดไปทางซ้ายค่าก็จะเพิ่มนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะอ่านค่าอนาล็อกหรือว่ารับส่งค่าจากตัว controller ของเรานะครับ หรือพวก Arduino นะครับ แล้วก็ลิงก์มากับจอทัชสกรีนได้แล้วนะครับ แล้วก็จะให้ใครเป็นคนคำนวณฝั่งไหนก็สามารถไปประยุกต์การใช้งานกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าติดปัญหาอะไรก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ